สวัสดีครับ PrePlay นะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว Redmi 15C 5G กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Xiaomi ในปี 2025 ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 3,290 บาทนะครับจากราคาเต็มคือ 4,999 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามลิงก์พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ เพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้นะครับ มาดูว่าหลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว Redmi 15C 5G กับมือถือที่สเปคให้มาเพียงพอแถมการ support ตัวคลื่น 5G ด้วยนะครับผมตัวนี้มาดูว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตั้งแต่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องถือว่าตัวโมดูลกล้องทำออกมามีความสวยงามจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมตัวดีไซน์ของตัวกล้องเลยนะครับนี่ ด้านหลังก็ทำลวดลายออกมาดูน่าใช้งานมากกับงบเรท 3,000 ถือว่าทำด้านหลังตัว body ออกมาสวยสดงดงามจริงครับ กับกล้องหลังให้มาความคมชัด 50 ล้านมี AI Camera ให้เรามาผมด้านหลังเขียนว่าตัว Redmi 5G นะครับผมเป็นแบรนด์จาก Xiaomi นะครับผมตัวนี้ซึ่งความบางของตัวเครื่องให้มาบางเพียง 8.2 มิลลิเมตรกับตัวนี้น้ำหนักคือ 211 กรัม ถือว่าในการจับในการพกพา ซึ่งพี่ใช้งานมาก็ถือว่าพกพาได้ง่ายจริงครับ ด้านข้างมีปุ่ม power ตรงนี้สามารถทำการสแกนเพื่อปลดล็อกตัวหน้าจอ ซึ่งบอกเลยว่าปลดล็อกได้เร็วจริงผมหลังจากพี่ทำการใช้งานมาในการปลดล็อกแค่พี่ก็แตะเฉยๆผมตัวนี้ก็ในการปลดล็อกก็ง่ายพอสมควรนะครับนี่แตะแบบนี้ผม ซึ่งในการแตะก็ถือว่าแตะได้ตรงที่เราต้องการจริงๆนะครับผมตัวนี้เนาะนี่อันนี้คือบริเวณด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยสดงดงามจริงครับ มีตัวนี่ผมรูหูฟัง 3.5 พอร์ต Type C ให้เรามาแล้วก็ลำโพง 1 ตัวบริเวณด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแบตให้มาก็ถือว่าใหญ่จริงครับ แบต 6,000 มิลลิแอมนะครับ พร้อมด้วย fast charge ให้เรามา 33 วัตต์นะครับ ถือว่าตัว Xiaomi นะครับผมตัวนี้ทำออกมาได้ลงตัวจริงนะครับ นี่พี่ชอบดีไซน์ในการออกแบบตัวนี้จริงครับ ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรเลยนะครับสำหรับผมตัวนี้ให้มาเป็นตัว CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ ซึ่งพี่ทำการใช้งานมากับ CPU จากค่าย MediaTek Dimensity 630 Octa Core ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ให้มากระบวนการผลิตคือ 6 นาโนเมตร ในการจัดการความร้อนในการจัดการพลังงานถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริง ซึ่งพี่ใช้งานมาถือว่าเพียงพอมากนะครับ รองรับแอปพลิเคชันศูนย์ Thai ทุกแอป แอปธนาคารทุกแอปก็รองรับนะครับผมตัวนี้นะครับ พร้อมด้วยหน้าจอ 6.9 นิ้ว ก็ถือว่าหน้าจอใหญ่จริงครับ หน้าจอ HD Plus กับตัวนี้อัตรา refresh คือ 120 Hz กด touch ถือว่ามีความ smooth จริงครับ สู้แสงให้มา 810 nit ในการสู้แสงที่กลางแจ้งถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก ซึ่งพี่ใช้งานมากับความจุ 128 กิกนะครับผม กับตัวนี้ที่แรมพี่ใช้คือรุ่นแบบเร็วคือแรม4กิกบวก4กิกนะครับ ก็คือ8กิกตัวนี้ แล้วก็สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกหรือว่าตัว micro SD card ได้อีก1 TB นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวมากกับ CPU Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz ถือว่าเล่นเกมตัวนี้เนาะในการปรับสูงสุดทุกเกม เกม ROV บอกเลยว่า 60 เฟรม ถือว่านิ่งมาก เกม PUBG ปรับไปกลางๆ ต่ำๆ ก็ถือว่าเพียงพอ เกม Genshin Impact ผมพีเล่นมา พีปรับเป็นค่า default หรือว่าคำว่าลื่นไหล ก็ถือว่ามีความ smooth จัดการพลังงานถือว่าลงตัวจริงครับ เกม PUBG ก็ถือว่าลื่น ตัวนี้ผมและเกม Free Fire ก็ถือว่าโอเคมาก ซึ่งพีใช้งานมาถือว่าตัวเกมในการจัดการพลังงานถือว่าทำการบ้านออกมาได้ดีพอสมควร แล้วก็ในการอัปเดตตัวนี้อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดคือ Xiaomi Hyper OS 0 หรือว่า Android 15 นะครับ นี่ Support Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 ตัวนี้สามารถทำการ Support เป็นเครือข่าย Wi-Fi 5 ก็ถือว่ามีความรวดเร็วในการ Support ในการดาวน์โหลดข้อมูล ซึ่งพีก็ใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอมาก Support 2 ซิมคลื่น 5G นะครับผมตัวนี้แล้วก็สามารถทำการใช้งานในการแชร์ Hotspot ซึ่งก็รองรับในการตั้งค่าในการแชร์ Hotspot ได้หลากหลายรูปแบบนะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลย หลังจากพี่ทำการใช้งานมานะครับนี่ก็สามารถตั้งค่าความปลอดภัยแล้วก็ตั้งค่าอุปกรณ์ได้นะครับ แล้วก็มีตัว NFC ผมสามารถทำการใช้งานในการแตะก็ส่งข้อมูลได้ แล้วก็มีตัวเดี๋ยวผม Xiaomi Share ด้วยในการแชร์ผ่านอุปกรณ์ Xiaomi ด้วยมีความรวดเร็วจริงครับ แล้วก็มีตัวในการใช้งานที่หลากหลายรูปแบบจริงครับ ตัวนี้เนาะปล่อย Hotspot ก็ปล่อยง่ายนะครับ แล้วก็หน้าจอหลักตัวนี้ก็มีการใช้งานตัวแบบไม่ต้องพักหน้าจอก็ได้หรือว่าใช้งานแบบสีจอให้จอดับลงก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่าเยอะจริง มีการยกขึ้นเพื่อปลุกหรือว่าแตะ 2 ครั้งเมื่อปิดหรือเปิดหน้าจอขณะล็อก ตัวนี้ก็มีให้เราอยู่นะครับ บอกเลยว่า work มากกับฟังก์ชันนะครับนี่ อันนี้คือการแสดงผลและความสว่าง ซึ่งพีทำการปรับตัวนี้สามารถทำการปรับเป็นสูงสุดถือว่าหน้าจอก็สวยจริงครับ อันนี้คือโทนสีก็ปรับของโทนสีได้ เป็นอิ่มสีมาตรฐานหรือว่าสดใสก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับตัว Equalizer ของเสียงก็ปรับได้เช่นกัน อันนี้คือปรับตัวหน้าจอปรับเป็น 60 Hz 120 Hz ตัวนี้ก็ปรับได้ ซึ่งพีปรับเป็นสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับ ในส่วนของเรื่องเสียง ซึ่งพีใช้งานมาตัวเสียงก็ปรับตัว Equalizer ของ Xiaomi เสียงได้ ซึ่งปรับเป็นได้หลากหลายรูปแบบจริงครับ คือปรับเป็นถึง 9 รูปแบบผมตัวนี้นะครับนี่ให้ดูเลย ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ อันนี้คือ Equalizer ในการปรับเสียงนะครับกับลำโพงหนึ่งตัวก็ถือว่าเสียงมีคุณภาพพอสมควรนะผมตัวนี้สามารถใช้งานได้กดทัชก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่า Support 5G ที่ลงตัวจริงครับ ไม่อวยนะพูดตรงว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลย หลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้มานะครับ จัดการพลังงานกับแบต 6,000 ถือว่า 1 วันเพียงพอมากนะครับ ผมนี้มาดูว่าตัวกล้องหลัง 50 ล้านกับกล้องหน้า 5 ล้านนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งกล้องนะครับผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาตัวกล้องถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริง มีความคมชัดกดชัตเตอร์ก็กดง่ายนะครับผมตัวนี้เนาะถือว่าตัว Xiaomi ทำเจ้าตัว Redmi 15C ออกมาได้สวยสดงดงาม แล้วก็สมบูรณ์แบบจริงครับ ถ่ายภาพที่ความคมชัด 50 ล้านที่คำว่า Ultra HD นะครับผมตัวนี้แล้วก็ซูมได้ 2 เท่าในการถ่ายความคมชัดนะครับ ก็ถือว่าดีมาก มีการถ่ายกลางคืน มีภาพบุคคลให้เรา มีรูปถ่าย มีวิดีโอ 1080p 30 เฟรม แล้วก็มีตัววิดีโอเคลื่อนไหวเร็วนะครับ ก็ถือว่าคุณสมบัติของตัวกล้องให้เรามาเยอะจริงครับ แล้วก็มีแกลเลอรี่ของตัวรูปภาพให้เรามาผมจากตัวนี้ผมบอกเลยว่า work มาก ซึ่งพีไปสัมผัสตัวกล้องมา รู้สึกว่าสีสันและก็skin tone มีความสวยงามจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมกับคุณภาพของเจ้าตัว Xiaomi หรือว่า Redmi 15C 5G บอกเลยว่าเจ้าตัว Redmi 15C 4G ก็ใช้งานได้ดีพอสมควรเลย ซึ่งพีก็ใช้งานควบคู่กันมา บอกเลยว่า work มากเลยครับ นี่คือใช้งานได้ดีพอสมควรเลยตัวนี้นะครับ คุ้มนะกับงบ 3,290 บาทผม ส่วนตัวนะอีกตัวคือเจ้าตัว Redmi 15C 4G นะครับครับผมพีก็ทำการใช้งานอยู่ผมบอกเลยว่าดีไซน์ในความแตกต่างก็เหมือนกันนะครับ ถือว่าทั้งคู่มีความสวยงามที่ลงตัวจริงนะครับ นี่อันนี้คือ body ต่างๆ ทุกอย่างคือเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็น 4G อันนี้จะเป็น 5G ซึ่งพีก็ใช้งานมาเจ้าตัว Redmi 15C ก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควร คุ้มนะกับงบ rate 2,000 กว่าบาท เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าให้นะครับ ผมบอกเลยว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลย กับคุณภาพบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยตัวนี้ผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาเป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่าย และก็สเปคให้มาดีจริง กับตัวดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบแบตก็ให้มาเยอะนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย เป็นมือถือที่พี่ใช้งานมา happy มากๆนะครับผมตัวนี้เนาะกับคุณสมบัติที่ครบจบจริงครับผมกับเจ้าตัว Redmi 15C นะครับผม 5G พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับผมเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ใช้งานได้ถือว่าดีพอสมควรเลย กับตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังครับผม CPU ดี เล่นเกมสบายหายห่วง หน้าจอ 120 Hz หน้าจอใหญ่ 6.9 นิ้ว สู้แสงดี fast charge 3 ซ้อน พร้อมด้วยแบต 6,000 มิลลิแอมป์ทุกอย่างคือ perfect จริงกับตัวนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ